สวัสดีครับนักเรียน แนวข้อสอบต่อไปนี้เป็นพันธะเคมีขั้นประยุกต์ ซึ่งจะยากกว่าขั้นพื้นฐานหน่อยนะครับ เอกสารนักเรียนได้โหลดไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตามกันว่าครูมีอะไรมาทดสอบกับนักเรียนบ้าง หรือเรามาดูร่วมกันนะครับ ว่าเราจะทำกันอย่างไร เอาละครับ เรามาเริ่มต้นในช่วงแรกกันดีกว่านะครับ เอาละครับ ข้อแรกเขาบอกว่าอะไรล่ะครับ เขาบอกว่าพิจารณาสูตรเคมีต่อไปนี้ ข้อใดมีพันธะโควาเลนต์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาให้ลักษณะตัวเลือกอะไรเรามาบ้างนะครับ อันดับแรกให้สูตรเคมีมานะครับ ตีทั้งสี่ตัวเลือกนี้เราก็จะต้องมาพิจารณาว่าอันสามสารเนี่ยทุกสารต้องเป็นพันธะโควาเลนต์เรามาดูแนวความคิดของพันธะโควาเลนต์ก่อนว่าถ้ามันเป็นพันธะโควาเลนต์มันจะต้องเป็นอะโลหะทั้งหมดเป็นธาตุอะโลหะซึ่งนักเรียนต้องรู้จักชื่อธาตุอะโลหะและสัญลักษณ์เคมีของอะโลหะนะครับ เอาละครับ ถ้าเรามาดูในขั้นแรกเลยนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยผิดที่สารแรกครับ เพราะอะไร เพราะโพแทสเซียมเป็นธาตุโลหะ เพราะฉะนั้นมันจะมีพันธะไอออนิก เขาต้องบอกว่าต้องเป็นพันธะโควาเลนต์ทั้งหมดข้อสองก็ผิดที่อลูมิเนียมนะฮะอลูมิเนียมออกไซด์ก็เป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะ เพราะอลูมิเนียมออกไซด์ก็ต้องเป็นพันธะไอออนิกนะครับอ่านะครับ ต่อไปก็คือข้อสาม ข้อสามก็ผิดที่ lead two nitrate ซึ่ง lead เป็นอะไรครับ โลหะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นสารประกอบไอออนิก เพราะฉะนั้นเห็นตัวแรกผิดก็ไม่ต้องไปเลือกแล้วครับ เขาบอกเขาเน้นคำว่าทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูเหลือในข้อที่สี่ ข้อที่สี่โบรอนออกไซด์นะฮะ โบรอนเป็นกึ่งโลหะ ออกไซด์ของโบรอนเลยเป็นสารโควาเลนต์ เบริเลียมคลอไรด์เป็นกรณียกเว้นที่เนื่องจากขนาดอะตอมเล็กมาก ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะแสดงการให้นะฮะมีศักยภาพในการที่ดึงอิเล็กตรอนไว้ก็เลยเป็นสารโควาเลนต์ แมงกานีสอ่าอ่าเปอร์อันนี้เป็นเปอร์แมงกาเนตพันธะระหว่างแมงกานีสกับออกซิเจนนะครับอันนี้สำหรับธาตุ transition กับอะโลหะตัวนี้เป็นพันธะโควาเลนต์นะครับที่จะเข้ามานะฮะเป็นตัวแปรที่เราว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่นะครับอันนี้นี่เป็นกรณีของธาตุ transition นะครับเพราะธาตุ transition เนี่ยเวลาเกิดเชิงซ้อนหรือกับอยู่รวมกับอะ โลหะบางตัวนี้จะได้ออกมาเป็นพันธะโควาเลนต์เพราะคำตอบของเราก็เลยเป็นข้อที่สี่นั่นเองเห็นไหมฮะอันนี้ จะเป็นข้อสอบในลักษณะที่ออกในแนวที่ เป็นตัวหยุมหยิมนะฮะเป็นตัวยกเว้นนะฮะที่เราลืมไม่ได้ นะครับเอาละครับข้อแรกผ่านไปแล้ว นะครับ เรามาดูในข้อต่อไปกันนะครับว่าเราจะตั้งคำถามอะไรเขาบอกว่าสารประกอบในข้อใดที่มีทั้งพันธะโควาเลนต์ พันธะโคออร์ดิเนตในสารประกอบ นะฮะทั้งพันธะโควาเลนต์และโคออร์ดิเนตนั้นอะตอมต้องเป็น อะโลหะเท่านั้นนะครับเป็นอะโลหะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเป็นอะโลหะทั้งหมดแล้วจะต้องมีธาตุที่เป็นพิเศษ บางธาตุก็คือ ออกซิเจน ออกซิเจนต้องเป็นอะตอมบริวาร นะครับถ้าไม่มีออกซิเจนเป็นอะตอมบริวารโอกาสของการมีพันธะ โคออร์ดิเนตนั้นหมดไปเลย นะครับหรือถ้าจะมีอันหนึ่งก็คือไฮโดรเจนไอออนซึ่งเป็นไอออนบวกตัวนั้นนั่นเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าไม่มีออกซิเจนไม่มีไฮโดรเจนไอออนเข้ามาอยู่รวมในกลุ่ม ก็โอกาสมีพันธะโคออร์ดิเนตนั้นหมดไปทันทีนี่เป็นตัวที่ข้อสังเกตที่เราจะ เจาะลงไปได้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่เอาละครับตัวแรกโซเดียมคลอไรด์ ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ โพแทสเซียมไซยาไนด์ แอมโมเนีย เอาละครับ ข้อหนึ่งนั้นแน่นอนครับ เป็นพันธะไอออนิกอย่างเดียวข้อสองล่ะ มีทั้งพันธะไอออนิกและพันธะโคออร์ดิเนตข้อสามไอออนิกและโควาเลนต์ ข้อสี่โควาเลนต์อย่างเดียวเพราะแม้ว่ามีไฮโดรเจนแต่ไม่มีไฮโดรเจนไอออนไปเกาะ จึงไม่มีพันธะโค ออร์ดิเนตเลย เพราะนั้นคำตอบของเราเลยเป็น ข้อ สามข้อสองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นี่เป็นข้อที่ให้นักเรียนมองดูเอาไว้นะครับเป็นข้อสังเกตเวลาเราไปเลือกข้อสอบที่เราจะตอบแบบสี่ตัวเลือกหรือห้าตัวเลือกก็ตามแต่ถ้าเรามีเกณฑ์หลักที่แน่นอนแล้วเราก็อาจจะตัดข้อที่ไม่สมควรออกไปได้ ก็จะแทบจะเหลือข้อเดียวหรือสองข้อที่จะช่วยให้เราตัดสินใจในการเลือกคำตอบได้ง่ายขึ้น ถูกไหมครับ ตอนนี้เรามา ดูในข้อต่อไปว่าเราจะ ถามอะไรกัน นะครับ อันดับแรกบอกว่าสารประกอบในข้อใดที่มีพันธะไอออนิกและพันธะโควาเลนต์ในสารประกอบ อันนี้สองพันธะควบคู่ ลักษณะสองพันธะควบคู่นี้เราก็ต้องเอาลักษณะของพันธะแต่ละพันธะนั้นมา ระบุซะก่อนว่าเราควรจะมี อะตอมของธาตุ อะไรบ้างถ้าไอออนิกก็ต้องมีโลหะอะโลหะ โควาเลนต์ก็ต้องมีอะโลหะแสดงว่า อย่างน้อยๆ ต้องมีโลหะตัวหนึ่งอะโลหะอย่างน้อยก็ต้องสองตัว นะครับถึงจะมีโอกาสได้ทั้งไอออนิกและโคอะไรครับ โควาเลนต์ ดูนะครับ โซเดียมคลอไรด์ ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์โพแทสเซียมไซยาไนด์แอมโมเนียเพราะฉะนั้นต้องมีโลหะมีอะโลหะอย่างน้อยสองธาตุเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนี้ตัดทิ้งไปเลยเพราะมันเป็นไอออนิกเพียงอย่างเดียว สองก็เป็นโควาเลนต์ สามมีทั้งไอออนิกและทั้งโควาเลนต์ส่วนแอมโมเนียก็โควาเลนต์อย่างเดียว นะฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะต้องเป็นข้อที่สามนั่นเองเห็นไหมครับ ว่าเราแม่นในหลักการ ในการเลือกคำตอบก็จะไม่ยุ่งยากแม้ว่าจะเป็นประยุกต์เป็นตัวที่ให้เราใช้ความรู้มากขึ้นไม่ใช่เห็นปั๊บตอบเลย เพราะฉะนั้นในการออกข้อสอบก็จะมีทั้งง่ายและทั้งยากประยุกต์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอย่างยากเราก็จะมาดูว่ามันยากยังไงนะยากในการตัดสินใจยังไงนะครับ เอาละครับเรามาดูในข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปก็คือเขาบอกว่าสารประกอบในข้อใดมีทั้งพันธะไอออนิกพันธะโควาเลนต์พันธะโคออร์ดิเนตโอ้โห รวมทั้งสามชนิดเลย รวมทั้งสามชนิดลักษณะอย่างนี้ ต้องมีโลหะ อะโลหะหรือกลุ่มอะโลหะแต่ในกลุ่มอะโลหะนั้นต้องมีออกซิเจน หรือมิฉะนั้นก็ต้องมีไฮโดรเจนไอออนเกาะมาเป็นพิเศษนะครับนี่ก็คือข้อสังเกตนะครับอันแรก นะ เอส โอ สอง ซี แอล สอง นะครับ ข้อ สอง ซี เอช สาม ซี โอ เอช หรือกรดอะซิติก แอมโมเนียมคลอไรด์ ฟอสฟอริลไตรคลอไรด์นะฮะ อันนี้ทั้งทั้งสี่ข้อนี้ อันแรกเป็นอะโลหะทั้งหมด ถ้ามีพันธะโคเวเลนต์มีพันธะโคออร์ดิเนตไหม น่าจะมีเพราะมีออกซิเจน ส่วนข้อ สอง มีแต่โคเวเลนต์อย่างเดียว แม้ว่ามีออกซิเจนก็ตาม แต่เนื่องจากอะตอมที่จะเป็นศูนย์กลางของมันเป็นหมู่ ซี เอ ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะมีพันมีอิเล็กตรอนคู่เดียว เมื่อไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดียว ก็ไม่มีโอกาสในการที่จะเกิดพันธะโคออร์ดิเนตกับออกซิเจนได้ ข้อสี่นะอ่ะได้แล้ว ข้อสี่เนี่ยแหละครับ เป็นข้อที่มีทั้งไอออนิกโคเวเลนต์โคออร์ดิเนตนักเรียนอ่ะคัดค้านละอ่ะมันมีแต่อะโลหะทั้งหมด อันนี้เป็นกรณียกเว้นจริงๆ แอมโมเนียมคลอไรด์ แอมโมเนียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนเป็นไอออนิก แต่ตัวแอมโมเนียมเนี่ยจะมีทั้งโคเวเลนต์ทั้งโคออร์ดิเนตเนื่องมาจากไฮโดรเจนไอออนนะครับ ส่วนข้อ สี่ มีพันธะโคเวเลนต์กับพันธะโคออร์ดิเนตเพราะมีออกซิเจนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะครับ จึงเป็นข้อที่ สาม เห็นไหมฮะ พันธะระหว่างแอมโมเนียมคลอไรด์ไอออนิกครับ แต่แอมโมเนียมไอออนมีโคเวเลนต์มีโคออร์ดิเนต เพราะฉะนั้นสารนี้เป็นสารที่นักเรียนควรจะจดจำเอาไว้หน่อย เพราะมันต้องเอาไปใช้ ต้องเอามาเป็นตัวที่เขามักจะ ถ้าใครที่ไม่แม่น ใครที่ดูหนังสือน้อย ก็มักจะถูกหลอกในข้อนี้นะครับ โอเค นะฮะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมองเห็นแล้วบอกเขาโป๊ะโป๊ะแบบนี้ได้เลย ถ้ามองแล้วบอกเขาอย่างนี้ได้รับรองได้นะฮะทำคะแนนได้ดีเต็มที่แน่นอน เอาละครับ มาดูในข้อต่อไป ข้อที่ห้ากันครับ เขาบอกถ้า คิว อาร์ ที เอ็กซ์ เป็นธาตุที่มีเลขอะตอมหกเลขอะตอมหนึ่ง หก เจ็ด แปด ตามลำดับจำนวนชนิดต่างๆในสารประกอบจำนวนชนิดพันธะชนิดต่างๆในสารประกอบต่อไปนี้ข้อใดผิดเขาให้เราจับผิดนะฮะ ประการแรกเราจะเห็นว่าเขาให้มามีการระบุพันธะเดี่ยวพันธะคู่และพันธะสามนั่นเองนะครับ ถ้าเรามามองดูแล้วนะฮะ เราจะต้องรู้ก่อนว่า ธาตุแต่ละธาตุนี้มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นอย่างไรเราถึงจะคาดคะเนได้เพราะเราต้องใช้หลักการที่ว่า ในโมเลกุลนี้เรามีอะตอมอยู่สองประเภท หนึ่งอะตอมที่เป็นอะตอมกลาง อะตอมที่เป็นอะตอมบริวารซึ่งตัวที่เป็นอะตอมบริวารนี้มันมีได้แค่หนึ่งพันธะแล้วครบแปดซึ่งจะตามเป็นตัวในการระบุชนิดของพันธะได้เลย อ่ะนะครับ เราจะเห็นว่า Q เป็นวาเลนซ์เป็นหนึ่ง R สอง สี่ T สอง ห้า X สอง หก อ้าวล่ะครับ เพราะฉะนั้น T เป็นอะตอมกลางเป็นหมู่ห้า Q เป็นอะตอมบริวารเป็นหมู่แอเป็นไฮโดรเจนหรือเป็นหมู่ที่เราเรียกว่าเป็นอยู่ในกลุ่มไฮโดรเจนก็ได้กลุ่มไอ้ หนึ่ง เอ ก็ได้แต่ หนึ่ง เอ นั้นมีคุณสมบัติกับ คิว หนึ่ง เนี้ยน้อยนะครับมันพันธะระหว่าง T กับ Q เป็นพันธะเดี่ยวสามพันธะถูกต้อง R เป็นหมู่สี่เป็นอะตอมกลาง X หมู่หกต้องเป็นอะตอมบริวารเป็นพันธะคู่นะครับเพราะฉะนั้น พันธะคู่ของ X กับ R มีสองพันธะ และก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นพันธะโคออร์ดิเนตเลยสำหรับ X เพราะว่า ไอ้เจ้า R ไม่มี อิเล็กตรอนคู่เดี่ยวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการระบุว่ามีพันธะคู่สองพันธะเมื่อ R กับ X นั้นถูกต้อง ตัวสูตรนี้นะครับ อาร์ สอง คิว สอง อาร์ สอง คิว สอง Q นั้นเป็นไฮโดรเจนแน่นอนเป็นพันธะเดี่ยวสองพันธะถูกต้องแต่ R วาเลนซ์สี่ เมื่อ Q นี้ต้องเป็นพันธะสามก็ถูกต้อง มันก็เลยเหลือข้อสี่นะครับ Q T X สอง บอกว่าพันธะเดี่ยวสอง พันธะคู่หนึ่ง นะพันธะเดี่ยวสองพันธะคู่หนึ่ง อ่ะมันก็เกิดปัญหาแล้วครับ ในสูตรนี้อาจจะบอกว่าถูกก็ได้อาจจะบอกว่าไม่ถูกก็ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะในตำแหน่งของตรงนี้เนี่ย นะ มันมีนะ อ่ะ นะครูในทาง เนี่ยฮะถ้าเขียนตามลักษณะนี้ T อันนี้พันธะเดี่ยวอันนี้ต้องเป็น X นี้เป็นหมู่หกต้องเป็นพันธะคู่ซึ่งตรงนี้ไม่ถูกต้อง นะครับ มันมีข้อที่จะผิดเพราะมองแล้วว่า Q T นั้นเป็นอะตอมกลาง O เป็นอะตอมบริวารและไม่และในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ยึดถือว่าจะมีการจับกันระหว่างอะตอมบริวารกับอะตอมบริวารเพราะนั้นข้อสี่จึงเป็นข้อที่ ผิดนะฮะ นะฮะแต่ก็มีโครงสร้างอีกแบบหนึ่งที่ให้ในลักษณะที่บอกว่าพันธะคู่พันธะเดี่ยวมุดถ้าไปคิดแบบนั้น เรียกว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบ เพราะว่า มันอาจจะไปเป็นลักษณะแบบนี้ Q X T แล้วก็ คู่อย่างนี้ ก็เลยทำให้ข้อนี้เป็นไงครับถูกได้ แต่ในเบื้องต้น จะต้องยึดถือว่ามันเป็นไป ในลักษณะแบบที่ครู นั่นให้ไว้ก็เลยเป็นการผิดคำตอบข้อนี้เลยเป็นข้อที่สี่นะครับอ่ะครับเห็นไหมฮะ เรา มองลักษณะรูปแบบ ลักษณะการจำแนกเทคนิคของการจำแนก มีอยู่อย่างเดียวว่า แยกให้ได้ว่าอะตอมไหนเป็นอะตอมกลาง อะตอมไหนเป็นอะตอมบริวารอะตอมกลางนี้ง่ายที่สุดมันมีหนึ่งอะตอม ในโมเลกุล ถ้าเกิดหนึ่งอะตอมเหมือนกันก็ดูหมู่ หมู่ต่ำเป็นอะตอมกลางหมู่สูง ยกเว้นไฮโดรเจนที่เป็นอะตอมบริวารอย่างเดียว อ่า ถ้าเกิดหมู่เดียวกันก็ให้ดู electronegativity อี เอ็น ต่ำเป็นอะตอมกลาง อี เอ็น สูงเป็นอะตอมบริวาร ส่วนอะตอมบริวารนี้มักจะมีตั้งแต่หนึ่งอะตอมหรือมากถ้ามีมากกว่าหนึ่งอะตอมในโมเลกุลแล้วมันเป็นอะตอมบริวารทั้งนั้นไม่มีการเป็นอะตอมกลาง นะครับโอเค นะฮะ นี่คือลักษณะที่เราจะใช้ในการจำแนก โอเคครับดูในข้อต่อไปกันดีกว่า เขาจะถามอะไร โอ้ตอนนี้ให้ A B C D E เป็นธาตุที่มีการจัดอิเล็กตรอนดังนี้ ในข้อใดต่อไปนี้ที่ทุกสารเป็นการรวมตัวที่เป็นไปตามกฎออกเตต เป็นไปตามกฎออกเตต เอาละครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ข้อสี่นะครับถ้าเรามาดู นะฮะ บี เอฟ ห้า เป็นไม่เป็นไปตามกฎออกเตตเพราะ B นะฮะ มีการจัดเป็นสอง แปด นะฮะ อันนี้เป็นการจัดสอง แปด ห้า แล้วก็ F เป็นหมู่ เจ็ด เอ เจ็ด เอ มีพันธะเดี่ยวห้าจะทำให้วาเลนซ์ของ B นี้กลายเป็นสิบในสารประกอบมันก็เลยเป็นไม่เป็นไปตามกฎออกเตตส่วน เอช ดี และ อี เอฟ นี้เป็นไปตามสูตรปกติ ก็เลยทำให้เป็นไปตามกฎ อ๋อ เอช ดี นั้นเป็นไปตามกฎแต่ อี เอฟ ก็ไม่เป็นไปตามกฎแต่เป็นไม่เป็นไปตามกฎประเภทน้อยกว่าแปดแต่อันนี้มากกว่าแปดนะครับ อ้าวล่ะครับ ซี เอฟ หก ก็ไม่เป็นไปตามกฎออกเตต อ่าอันนี้ทุกสารเป็นไปตามกฎออกเตตทั้งหมด อี เอฟ สาม ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตนะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้เราจะต้องหาวาเลนซ์เมื่อตอนมันเป็นสารประกอบให้ได้ก็คือดูว่า อะตอมบริวารนั้นมีพันธะเป็นพันธะอะไรนะครับที่จะทำให้วาเลนซ์อิเล็กตรอนของอะตอมกลางนั้นเพิ่มขึ้น นะเพิ่มขึ้นตามจำนวนพันธะหรืออาจจะต้องมีการทวีคูณถ้ามันเป็นพันธะคู่นะครับเพราะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็นข้อที่สามนั่นเองครับ นี่คือ ลักษณะ ที่เราจะต้อง ดูหรือมีความรู้ที่แน่นอนนะครับ เอาละ ดูกันในข้อต่อไปกันครับว่า เขาจะถามอะไรเรา ดูนะครับเขาบอกสารในข้อใดที่สารประกอบไม่เป็นไปตามกฎออกเตตประเภทน้อยกว่าแปดประเภทน้อยกว่าแปดเนี่ยจะมีอยู่อย่างเดียวคืออะตอมกลาง ที่จะมีพันธะโคเวเลนต์ต้องเป็นหมู่สองกับหมู่สามและหมู่สองกับหมู่สามที่ จะเกิดสารประกอบโคเวเลนต์ได้ก็จะมีอยู่แค่สองธาตุ หมู่สองก็เบริเลียม หมู่สามก็โบรอนเบริเลียมนั้นต้องรวมกับคลอรีนเท่านั้นจึงจะเป็นโควาเลนต์ และโบรอนก็ต้องรวมกับฟลูออรีนเท่านั้นถึงจะเป็นโควาเลนต์นะฮะเอา เราก็มาดู ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เอาแล้วครับ นี่แหละครับวาเลนซ์ของ เบริเลียมตอนเป็นสารประกอบนี้แค่สี่โบรอนก็แค่หก ส่วน ข้อสองแอมโมเนียแปด มีเทนแปด เอส เอฟ สิบ นะ พี ซี แอล ห้าก็สิบอันนี้ประเภทไม่เป็นไปตามกฎออกเตตประเภทมากกว่าแปด แต่อันนี้สิบกับสิบสองอันนี้ก็ประเภทมากกว่าแปดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นการหาวาเลนซ์ ของสารของอะตอมกลางนั้นในสารประกอบนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะต้องถูกนำเอามาออก นะครับแน่ๆเพียงแต่คำพูด ตัวอย่างจะถามอย่างไร เอาละครับครูก็มีตัวอย่างต่อไปให้มาดู นะครับข้อสารในข้อใดครับที่ สารประกอบไม่เป็นไปตามกฎออกเตตมากกว่าแปด ถ้าสารประกอบไม่เป็นไปตามกฎออกเตตเออมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ เน้นย้ำอย่างหนึ่งว่าสารประกอบที่จะไม่เป็นไปตามกฎออกเตตเนี่ยต้องมีธาตุหมู่ เจ็ด เอ เป็นองค์ประกอบเท่านั้น ถ้าไม่มีธาตุหมู่ เจ็ด เอ เป็นองค์ประกอบโอกาสเป็นศูนย์ นะครับอย่าลืมนะฮะจุดนี้ และอะตอมกลางก็ต้องเป็น หมู่ห้า หกและเจ็ดเท่านั้น นะหมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดนะถึงจะ มีโอกาสมากกว่าแปดนะครับ และถ้าจะพิจารณาค่าไปอีกอันนึงก็ต้องคาบที่สามขึ้นไปด้วยเพราะคาบที่สองจะ เป็นไปตามกฎออกเตตอย่างเดียวนี่เป็นข้อสังเกตนะครับจากการดูสารประกอบ มามากพอสมควร เอาละครับ เราก็ได้ตัวเลือกเราก็จะตัดข้อไหนทิ้งเลย ก็คือข้อ สองและสามเพราะพวกนี้ไม่มีธาตุหมู่ เจ็ด เอ เป็นองค์ประกอบโอกาสไม่มีเลย เป็นไปตามกฎออกเตตทั้งหมดเลย อ่ะครับอันแรกคือสี่กับหกอันนี้ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตเพศน้อยกว่าแปดถ้ามากกว่าแปดข้อนี้ยังถือว่าผิด อันนี้เป็นอันนี้ก็ออกเตตหมด นะอันนี้เป็นสิบกับสิบสองอันนี้ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตประเภทมากกว่าแปดนั่นเองครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้เราจะมีข้อสังเกตมีเงื่อนไขมีอะไรต่างๆเพื่อช่วยให้เราเลือกคำตอบได้เร็วขึ้น นะครับบอกโอ้ทำไมจุกจิกนะ มันไม่มีอะไรที่ ไม่จุกจิกหรอกครับ ถ้าเราอยากจะเหนือชาวบ้าน นะครับ เอาละครับมาดูข้อต่อไปกันดีกว่า นะฮะว่าเขาจะถามอะไรเรา พวกสารใดต่อไปนี้มีสัดส่วนของพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามเท่ากับสี่ต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เอ๊ะโอ้โหระบุเลยว่าต้องเป็นพันธะเดี่ยวพันธะคู่หนึ่งพันธะสามหนึ่งด้วย นะฮะ สิ่งที่เขาให้สูตรเรามา ตัวเหล่านี้ และลักษณะแบบนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันมีอะ อะตอมที่เป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยหลายอะตอมต้องมาจำแนกต้องมาคิดจำนวนพันธะแต่วิธีที่ง่ายที่สุด ของกูก็คือ จำนวนพันธะเท่ากับจำนวนอะตอมของอะโลหะทั้งหมดและลบและลบด้วยหนึ่ง อันนี้เขาบอกจำนวนพันธะแต่ละชนิดมาให้ ย่อมจะแสดงว่า มันต้องมีจำนวนอะตอมอยู่ทั้งหมดเจ็ดอะตอมเพราะนั้นตัวเลือกใดมีอะตอมอยู่เจ็ดอะตอม ตัวเลือกนั้นเป็นตัวที่เราพิจารณาก่อนแต่ถ้ามีตัวเดียวก็กาไปเลย เห็นไหม นี่คือ หลักแต่กลายมาเป็นเทคนิคมันหลักแม่นเทคนิคก็มานะครับ อันแรกแปดอะตอมไม่ใช่ อันที่สองสิบอะตอมก็ไม่ใช่แน่นอน สาม เก้าอันที่สี่ เจ็ดเพราะนั้นคำตอบข้อนี้ยังไงก็ต้องตอบข้อสี่ เขียนสูตรออกมาก็ได้เป็นไปตามที่ระบุนี่เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ การที่เราเคยพูดถึงการหาจำนวนพันธะ จากจำนวนอะตอมของอะโลหะทั้งหมดแล้วลบด้วยหนึ่งกลับกลายเป็นเทคนิคในการที่เราจะเลือกไอ้อะไรครับคำตอบ ตามการระบุชนิดของพันธะ เอาละครับเห็นไหมฮะ เรามาดูในข้อต่อไป นะข้อต่อไปก็บอกธาตุคู่ใดที่รวมกันเป็นสารประกอบที่มีความเป็นโควาเลนต์มากที่สุดมีความเป็นโควาเลนต์มากสุดก็จะต้องเป็นพวกที่มีวาเลนต์มาก วาเลนต์มากนะฮะแต่ต้องไม่ใช่แปดนะถ้าแปดมันเสถียรเลยวาเลนต์มาก นะครับมันถึงจะเป็นโควาเลนต์ นะครับอันนี้ นะฮะ เราก็ถ้าลักษณะเขาให้ตัวเลือกมาแบบนี้เราก็ต้อง รู้ว่าแต่ละอะตอมที่มันมารวมกันน่ะ มันมี วาเลนซ์เป็นเท่าไหร่อ่ะ เช่นข้อหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ข้อสอง เจ็ดกับหนึ่งแสดงว่าข้อสองนี้เป็นไอออนิกไม่ใช่เป็นโควาเลนต์ ข้อสาม เจ็ดกับสองก็เป็นไอออนิกไม่ใช่โควาเลนต์ อ่ะห้ากับเจ็ดเป็นโควาเลนต์แต่ความเป็นโควาเลนต์เนี่ยต้องวาเลนต์มากๆด้วยกันเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยต้องเป็นข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ วาเลนต์เจ็ดวาเลนต์เจ็ดเหมือนกันนะฮะอันนี้นี่คือในลักษณะของการที่เราจะต้อง ใช้เกณฑ์นะในการพิจารณาว่าความเป็นอะโลหะ ก็จะมีความเป็นโควาเลนต์สูง นะครับยิ่งวาเลนต์เท่ากันค่าอิเล็กโทรที่ใกล้เคียงกันความมันสูงเหมือนกันนะใกล้เคียงกันมันก็เลยมีความเป็นโควาเลนต์สูงนะครับ อ่ะล่ะครับ นี่เป็นการ จบใน ช่วงแรกของการประยุกต์เห็นไหมฮะมีอะไรแง่คิดที่นักเรียนจะต้องใช้ความรู้ทั้งหมดมาหาคำ